นายมอริสันเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆ มีเพียง 4 คนเท่านั้นที่ทำงานที่นั่น วันหนึ่งเขามาที่ออฟฟิศและไม่พบรองเท้าสลิปเปอร์ที่เขาชอบ เขามักจะสวมใส่มันในขณะทำงาน ชายคนนั้นค้นหาทุกหนทุกแห่ง และในที่สุดก็พบว่าพวกมันไปอยู่บนหลังคาของตึก นายมอริสันโกรธมาก เขาเข้าไปในสำนักงานแล้วเริ่มถามพนักงานของเขา แดเนียลพูดว่า
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเก็บรองเท้าสลิปเปอร์ไว้ที่ไหน
แอนดรูกล่าวว่า ผมกลัวความสูง ผมไม่เคยขึ้นไปที่นั่นเลย แซนดราบอกว่า วันนี้ฉันใส่รองเท้าส้นสูงมา แค่เดินยังลำบากเลย เอมิลี่กล่าวว่า ฉันเคารพคุณมากกว่าที่จะทำเรื่องแบบนั้นได้ลง มีคนหนึ่งโกหก ใคร คนนั้นคือแอนดรู เขาบอกว่าเขากลัวความสูง แต่บนโต๊ะของเขามีภาพถ่ายที่เขากำลังกระโดดร่มชูชีพอยู่ แฟนหนุ่มของเมลิซ่าขอเธอแต่งงานด้วยแหวนที่มีเพชรเม็ดงาม หญิงสาวกลัวทำมันหาย จึงเป็นเหตุให้เธอเก็บมันไว้ในกล่องบนโต๊ะเครื่องแป้งของเธอ ครั้งหนึ่งหลังจากวันทำงานอันแสนยากลำบากและยาวนาน หญิงสาวคนนี้กลับบ้านและเข้านอนทันที เมื่อเธอตื่นขึ้น แหวนก็หายไปแล้ว เมลิซ่าโทรแจ้งตำรวจมา และพวกเขาก็ถามผู้ต้องสงสัย 3 คน ได้แก่ เพื่อนร่วมห้องของเมลิซ่า เพื่อนสนิทของเธอและเพื่อนบ้านของเธอถึงสิ่งที่พวกเขาทำเมื่อคืนก่อน เฮเลน เธอเป็นเพื่อนร่วมห้องของเมลิซ่ามา 3 ปีแล้วกล่าวว่า เมลิซ่าดูเหนื่อยมากจริงๆ เธอดื่มชาที่เฮเลนทำให้เธอแล้วไปที่ห้องของเธอตอน4 ทุ่ม จากนั้นไม่นานเฮเลนก็เข้านอนบ้าง เอริกเพื่อนสนิทของเมลิซ่าบอกว่าเขามาหาเมลิซ่าตอนประมาณ5 ทุ่มครึ่ง เธอหลับไปแล้ว แต่เขาเห็นกล่องเครื่องประดับถูกปิดไว้บนโต๊ะ มันว่างเปล่า เอริกประหลาดใจและจากไปทันที หลังจากนั้นแบรนด้าเพื่อนบ้านบอกว่า เธอต้องการยืมหนังสือจากเมลิซ่า แต่เมื่อเธอโทรหาเมลิซ่ากลับไม่รับสาย แบรนด้าจึงตัดสินใจไม่รบกวนเธอในยามดึก ในไม่ช้า ตำรวจก็ตระหนักได้ว่าในบรรดา3คนนี้มีคนหนึ่งกำลังโกหกอยู่ คนนั้นคือใคร เขาคือเอริก เขาถูกถามเพียงแค่ว่าทำอะไรอยู่ตอนดึกในวันนั้น แต่เขากลับพูดถึงกล่องเครื่องประดับด้วย เขารู้ว่าแหวนหาย เพราะเขาขโมยไปไงล่ะ เพื่อนๆกลุ่มหนึ่งไปตั้งแคมป์กัน พวกเขาพบสถานที่สวยงามในป่าใกล้แม่น้ำ พวกเขาวางแผนที่จะใช้เวลา1 สัปดาห์ที่นั่น แต่ในวันที่ 3 คริสกลับหายตัวไป ส่วนคนที่เหลือในกลุ่มก็ได้รวมตัวกันใกล้กองไฟเพื่อหาว่าเขาหายไปไหน พอลกล่าวว่า
เรามีฟืนไม่พอ ฉันเดินเข้าไปในป่าลึกเพื่อเอาฟืน แต่พอฉันกลับมาคริสก็หายไปแล้ว
เอชลีย์กล่าวว่า ฉันซักเสื้อยืดอยู่ใกล้ๆแม่น้ำ เพราะฉันทำซอสมะเขือเทศหกใส่เสื้อตอนกินมื้อเที่ยง แนนซี่พูดว่า ฉันรู้สึกไม่สบายเลยตัดสินใจไปงีบ แต่แล้วก็มีนกฮูกตัวหนึ่งส่งเสียงดังทำให้ฉันตื่น มีคนหนึ่งกำลังโกหกอยู่ คุณรู้ไหมว่าใคร แนนซี่ นกฮูกนอนหลับตอนกลางวัน นั่นหมายความว่านกฮูกไม่ได้ทำให้หญิงสาวตื่น มีบางคนทำแก๊สรั่วในอพาร์ตเมนต์ของมาร์ค โชคดีที่เขาสังเกตเห็นจึงโทรหาตำรวจ หลังจากสืบค้นสถานที่แล้ว พวกเขาก็พบนาฬิกาเรือนหนึ่ง มาร์คอ้างว่าไม่ใช่ของเขา นักสืบจึงตัดสินใจซุ่มโจมตี เนื่องจากนาฬิกาดูแพง แน่นอนว่าอาชญากรจะต้องกลับมาเอาคืนแน่ๆ ราวๆเที่ยงคืน พวกเขาก็ได้ยินเสียงกุญแจไขประตูที่ล็อกอยู่ สักพักมีชายคนหนึ่งเข้ามา เขากำลังถือเทียนอยู่ในมือ ตอนแรกนักสืบต้องการจะจับกุมชายคนนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ตระหนักได้ว่านี่ไม่ใช่คนที่พวกเขารออยู่ เขารู้ได้อย่างไร ไม่ว่าชายคนนั้นจะทำอะไรในอพาร์ตเมนต์ของมาร์ค เขาไม่ใช่คนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องแก๊สรั่ว เพราะอาชญากรจะไม่เข้าไปในอพาร์ตเมนต์โดยถือเทียนที่จุดไฟอยู่ เนื่องจากรู้อย่างแน่นอนว่าที่นั่นเต็มไปด้วยก๊าซ ตำรวจพบว่ามีแก๊งแก๊งหนึ่งกำลังจะปล้นธนาคาร สายลับถูกส่งไปยังร้านอาหารที่อาชญากรมักรวมตัวกันในตอนเย็น งานของเขาคือติดเครื่องติดตามตัวเล็กๆกับหนึ่งในสมาชิกของแก๊ง ตำรวจจะได้ทราบสถานที่ที่พวกเขาอยู่และสามารถป้องกันการโจรกรรมได้ หัวหน้าแก๊งเป็นเหมือนมันสมองของกลุ่ม ส่วนสมาชิกคนอื่นๆทั้งหมดเป็นเสมือนกล้ามเนื้อ เจ้าหน้าที่สายลับต้องระมัดระวังหัวหน้าแก๊งอย่างมาก เพราะชายคนนั้นสามารถมองเห็นอุปกรณ์ติดตามได้อย่างง่ายดายในขณะที่สมาชิกแก๊งคนอื่นๆไม่สังเกตเห็น ดังนั้นนักสืบควรติดเครื่องติดตามไว้ที่ไหน บนกระเป๋าเป้ของหัวหน้าแก๊ง เขาเป็นคนเดียวที่สามารถมองเห็นอุปกรณ์ได้ แต่มันไม่เป็นแบบนั้นหากอุปกรณ์นั้นติดอยู่บนหลังของเขาเอง ตำรวจได้รับโทรศัพท์จากบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง เขาไม่กลับบ้านเลยหลังจากที่ไปวิ่งจ็อกกิ้ง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนมาถึง พวกเขาก็สอบปากคำทุกคนในบ้าน ซึ่งมีสาวใช้ ภรรยาของเศรษฐี และคนขับรถของเขา สาวใช้บอกว่า ตอนที่คุณโจรไปวิ่งจ็อกกิ้ง เขาบอกให้ฉันเตรียมอาหารเช้าให้ ฉันจึงรีบไปทำทันที แต่นี่มันผ่านไป3 ชั่วโมงแล้ว เขายังไม่กลับเลย ภรรยาของเขาก็เป็นห่วงเช่นกัน ฉันเห็นเขาตอนเช้า แต่เขารีบ เราเพิ่งทักทายกัน แล้วฉันก็ไปทำงาน คนขับบอกตำรวจว่า
ผมรอเจ้านายอยู่ในรถโดยเช็คโซเชียลมีเดียไปพลาง
ใครกันที่รู้เกี่ยวกับการหายตัวไปของเศรษฐีคนนี้ สาวใช้กำลังโกหก ถ้าเธอหั่นแอปเปิลเป็นอาหารเช้าเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้ว แอปเปิลคงกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วล่ะ เชอร์รี่ได้งานใหม่เป็นผู้ช่วยฝ่ายขาย เธอมีความสุขมากที่ได้รับเงินเดือนแรกของเธอ เธอไปเดินเล่นในสวนสาธารณะและตัดสินใจกินไอศกรีม เธอหยิบเงินสดออกมา แต่ลมกระโชกแรงพัดเงินหลุดออกจากมือของเธอ หญิงสาวหยิบมันกลับมาได้ แต่แล้วเธอก็ตระหนักได้ว่าธนบัตร10 ดอลลาร์หายไป1ใบ เชอร์รี่มองไปรอบๆ หนึ่งในคนเหล่านั้นจะต้องเอาเงินของเธอไปแน่ๆ คุณเดาออกไหมว่าใคร คนคนนั้นคือชายที่ใส่หมวกเบสบอลสีแดง เงินอยู่ด้านใต้เท้าขวาของเขา
ครั้งหนึ่งเคยมีป่ามหัศจรรย์ที่มีนางเงือก 32 ตัว เอลฟ์ 43 ตัว ยูนิคอร์น 26 ตัว และนางฟ้า 57 ตัวอาศัยอยู่ ป่าถูกสาปชีวิตที่นั่นเจอกับความยากลำบาก นางเงือกเริ่มอาศัยอยู่บนดินแห้งทำให้พวกเอลฟ์ต้องย้ายออกไป พวกเอลฟ์ต้องย้ายไปยังดินแดนของยูนิคอร์นเหล่ายูนิคอร์นเริ่มสูญเสียพลังเวทมนต์และต้องการผงนางฟ้าเพื่อดำรงชีวิต เหล่านางฟ้าจึงต้องทำงานล่วงเวลาและเหน็ดเหนื่อยมาก มันมี4คาถา 1 จะทำให้เอลฟ์หายไป 2 จะทำให้นางเงือกย้ายไปยังดินแดนของยูนิคอร์นแทนที่จะเป็นเอลฟ์ 3 จะรักษาเผ่าพันธุ์แต่เฉพาะกับสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนเป็นเลขคู่เท่านั้น 4 จะเปลี่ยนยูนิคอร์นเป็นนางฟ้า คุณควรใช้คาถาไหน คุณควรใช้คาถาที่ 3 นางเงือกและยูนิคอร์นเป็นสายพันธุ์ที่ต้องได้รับการเยียวยา และทั้งคู่มีจำนวนเป็นเลขคู่ นางคอลินมีลูกสาว 5 คน ได้แก่ฮันนา เอลลี่ อีฟ แอนนา และเอวา มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับชื่อของพวกเธอ ชื่อพวกเธอทั้งหมดเป็นพาลินโดรมิก ซึ่งหมายความว่าพวกมันจะอ่านเหมือนกัน ไม่ว่าจะอ่านจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้าย อดัมเดินทางไปทั่วโลก ในตอนที่เขาพบว่าตัวเองอยู่ในอาณาจักรเล็กๆ เขาไม่มีแผนที่หรืออินเทอร์เน็ต เขาแค่เดินไปมา อีกทั้งเขาอ่านป้ายไม่ออก เพราะเขาไม่รู้ภาษาด้วย อดัมเดินเข้าไปในปราสาทที่สวยงาม และพบเด็กผู้หญิง2 คน ปรากฏว่านี่เป็นปราสาทของราชวงศ์และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปในนั้น สาวๆตกลงที่จะไม่รายงานเรื่องที่เขาเข้ามา แต่เขาต้องเดาให้ได้ว่าใครเป็นเจ้าหญิง คุณช่วยเขาได้ไหม ดูที่ผนังสิ มันมีภาพวาดของราชินีและลูกสาวของเธอ เธอดูเหมือนผู้หญิงทางขวาเป๊ะ ผมพนันได้เลยว่าเธอคือเจ้าหญิง เจเนวีเป็นนักเดินทางข้ามเวลา และเธอได้ไปยังกรีกโบราณ หญิงสาวหลงเสน่ห์ทุกสิ่งจนลืมระวังตัว เธอจึงถูกจับตัวไปเฝ้าจักรพรรดิ เขารู้ว่าเจเนวีไม่ได้มาจากดินแดนของเขา เขาจึงเริ่มซักไซ้เธอ แต่ก็ไม่เชื่อเธอแม้แต่คำเดียว ถึงกระนั้นเขาก็เป็นคนดี ดังนั้นเขาจึงให้โอกาสเจเนวีในการหลบหนี มีหญิงสาว3 คนอยู่ข้างหน้าเธอ ถ้าเธอเดาได้ว่าใครเป็นลูกสาวของเขา เธอจะเป็นอิสระ คุณช่วยเจเนวีได้ไหม ดูสิ ผู้หญิงคนนี้มีสร้อยคอแบบเดียวกับจักรพรรดิต้องเป็นลูกสาวของเขาแน่ๆ ผู้คนคิดค้น time machine และตอนนี้มีอาชญากรเดินทางข้ามเวลา และขัดขวางการไหลของเวลา เวลาที่ตำรวจพยายามจับผู้ร้าย พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ลองดูภาพนี้ คุณเห็นนักเดินทางข้ามเวลาหรือเปล่า ผู้ชายคนนี้ดูทรงผมที่ทันสมัยของเขาสิ ย้อนกลับไปในยุคนั้น ผู้คนยังไม่มีร้านตัดผมเลย ไปที่วาเวสกันบ้าง คุณเห็นนักท่องเวลาที่นี่ไหม ต้องเป็นคนนี้แน่ๆ คนที่ใส่รองเท้าผ้าใบทันสมัย จุดต่อไปคืออียิปต์โบราณ ลองดูใกล้ๆ และจะพบคนที่ไม่สมควรอยู่ที่นี่ ผู้หญิงคนนี้ใส่อะไรกัน เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นเหรอ ไม่ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ โอเค เราต้องจับคนร้ายเพิ่ม ตัวอย่างเช่น ภาพนี้คุณเห็นอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่า ผมไม่คิดว่าผู้คนมีโทรศัพท์มือถือในสมัยนั้นหรอกนะ นี่คือคนร้าย โอเค นี่คือภาพยุคหินอีกภาพสำหรับคุณ ใครไม่ควรอยู่ที่นี่ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนมนุษย์ยุคหิน แต่เธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ สมัยนั้นยังไม่มีหนังสือหรอก เยี่ยม เหลือคนร้ายที่เดินทางข้ามเวลาอีกหนึ่งคน และพวกนั้นอยู่ยุคกลาง ลองดูให้ละเอียดและบอกผมทีว่าคุณคิดว่าคนไหน ผู้ชายคนนี้กำลังสวมหูฟัง ใช่ เขานั่นแหละ นายทอมสันกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในบ้าน และได้ยินเสียงบางอย่างข้างนอก เขาออกไปดูและเห็นว่ามีคนชนรถของเขา เขาถามเพื่อนบ้านว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ สกาเลตบอกว่าเธอกำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่ที่บ้าน ชาลส์บอกว่าเขาเพิ่งกลับมาหลังจากพาสุนัขของเขาไปเดินเล่น เทสซาบอกว่าเธอกำลังทำสวนอยู่หลังบ้าน ใครโกหก เทสซาโกหก เธอไม่มีเครื่องมือทำสวนอยู่กับตัว และเธอก็ไม่ได้แต่งตัวให้เหมาะสมกับการทำสวนด้วย เซเรนากำลังจัดปาร์ตี้ในบ้านของเธอ และเธอก็เชิญเพื่อนร่วมชั้นทุกคน ในช่วงกลางของงานปาร์ตี้ ไฟดับไป 2-3 นาที เมื่อไฟกลับมา เซเรนาตระหนักได้ว่าแจกันราคาแพงของพ่อแม่เธอ